ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กราบคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครูสมณพระคุณเจ้า และท่านที่บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจากอาคารดอยฟ้า พุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เลาตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ณเวลาประมาณ 5:00 ถึง 7:30 น.ของทุกวัน วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 19 พฤศจิกายน 2563 นะเป็นค่ายเหมันสัญจรครั้งที่หนึ่งกสิกรรมไร้สารพิษ ชีวิตผาสุข นะเป็นค่ายวันที่ 4 ของค่ายแล้วโอ้เร็วจังเลยปุ๊บปุ๊บ <laughs> แป๊บเดียว4วันแล้วนะวันที่ 4 ของค่ายแล้ว นะ แล้วก็เป็น นะค่ายเราจัดกันระหว่างวันที่ 16นะถึง 26 พฤศจิกายน 2563 นะ และช่วงนี้ก็เป็นช่วง วันที่ 12 ของค่าย สุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่ 4 นะที่จัดกันระหว่างวันที่ 8 พฤศจิกายนถึง 5 ธันวาคม 2563 โดยมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทยและจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะทั่วโลกนะสานพลังกัน ท่านใดสนใจเนื้อหาสาระต่างๆก็ติดตามกันได้นะเป็นลำดับนะแต่ละช่วงเวลา นะ เอาวันนี้ รายงานข่าวจากภูผาฟ้าน้ำนะ สภาพอากาศเช้านี้อุณหภูมิ 14 องศาเซลเซียสนะ เย็นสบายนะเย็นสบายนะ น้ำค้างเนี่ยโอ้หล่นปอกแป๊กปอกแป๊กเลยนะ หล่นปอกแป๊กปอกแป๊กจากศาลาเลย <laughs> ปอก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 เลยนะโอ้โหดีจังเลยนะ <laughs> ดีมาก นะ ก็เรียกว่ามาไม่เสียเที่ยวเนาะ มาไม่เสียเที่ยว ไม่งั้นมา ได้25องศาเซลเซียสนี่ก็จะไม่ค่อยถึงภูผาเท่าไหร่ นะ <laughs> ได้20ก็ยังไม่ค่อยจะถึง18 19นี่ก็ยัง น้องๆภูผา สัก14 13นี่ก็ยังชั่วหน่อยนะ จะรู้จักภูผาฟ้าน้ำมากขึ้น <laughs> นะ อ้าวเห็นเขาไปอะไรนะคนเป็นเรือนพันเรือนหมื่นนะเขาไปอะไรดอยอินทนนท์อะไรเงี้ยนะไป อะไรนะ ไปโต้ลมหนาวกันนะ อ้าวของเรามาที่ดอยฟ้านะ มาที่ดอยฟ้า ภูผาฟ้าน้ำ นะตรงดอยฟ้านะอยู่กันนะ ก็อ้าวได้ฝึกอาจารย์ว่าได้ฝึกดี นะ ได้ฝึก สร้างเซลล์ให้แข็งแรงนะสู้ความลำบากสู้อากาศเย็น ดี นะเราได้ฝึก ถ้าเรารู้สึกลำบากก็ได้ฝึกทำใจไร้ทุกข์ใจยินดี ยินดีเพราะเข้าใจ เราก็เคยไปทำให้ ชีวิตใดๆได้ทุกข์ทรมาน มีหนาวมีร้อนแง่นั้นเชิงนี้มาก่อนก็อ้าวได้ใช้วิบากก็โชคดีขึ้นนะอย่างนี้เป็นต้นนะก็ไม่ได้โชคดีขึ้นเพราะเราไม่ได้ทำชั่วเราทำแต่ดี ที่ทำได้ ด้วยความยินดีอย่างรู้เพียรรู้พักมันก็มีแต่ดีเท่านั้นแหละนะไม่มีร้าย นะ และชีวิตในเวลาใกล้กรียุคไปนะมันจะเจอทั้งอากาศร้อนอากาศเย็น เจอร้อนเจอเย็นเจอฝนเจอหนาวเจอพายุอะไรอะไรต่างๆมันจะมีภัยพิบัติเยอะแยะมากมายไปหมด นะอากาศจะแปรปรวนแง่นั้นเชิงนี้ ชีวิตเราต้องฝึกไว้นะฝึกไว้ นะฝึกเจอร้อนไว้ฝึกเจอเย็นไว้ เจอฝนเจอ ลมอะไรฝึกเจอไว้ นะพอเราฝึกไว้ ชีวิตเราก็จะฝึกอดทนต่อสิ่งนั้น สร้างเซลล์ให้แข็งแรงในการสู้สิ่งนั้น เราฝึกอดทนแล้วก็ได้ใจแล้วก็ยินดีที่จะได้อดทนเซลล์เราจะแข็งแรง ใจเราก็ไร้ทุกข์ใจเราก็ยินดีนะ หาประโยชน์ได้ก็มีความยินดีได้แล้วก็เรียนรู้กันปรับสมดุลร้อนเย็นมันไม่ใช่เดาเอา ปรับเอาจริงๆไม่ใช่เดาเอาเรียนรู้เลยว่า อากาศเย็นขนาดนี้เราจะกินอาหารกินสมุนไพรทำการปรับสมดุลอะไรอย่างไรแค่ไหน อากาศร้อนจะทำอะไรแค่ไหน เราถึงจะสบายเบากายมีกำลัง นะเป็นอยู่ผาสุข นะถ้าเป็นอาหารก็เบาท้องสบายเบากายมีกำลังอิ่มนานนะถ้าอย่างอื่นๆภาพรวมก็สบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุข นะโดยหัวใจหลักคือตัว เบากายมีกำลังตัวมีแรงนะหัวใจหลัก พระพุทธเจ้าตรัสในจักรวัติสูตรว่าวิมุตติเป็นกำลังนะเอากำลังเอาแรงเป็นหลักแบบไหนที่ เราแรงดีที่สุดก็เอาแบบนั้นแหละเป็นหลักเลย เอากำลังเอาแรง นะ แรงใจแรงกายถ้าแรงเต็มในดีที่สุดแล้ว ในโลกนี้ไม่มีอะไร เป็น ประสิทธิภาพสูงสุด ประสิทธิภาพสูงสุดประโยชน์สูงสุดความแข็งแรงสูงสุดเท่ากับแรงเต็ม มันต้องแรงเต็ม พระพุทธเจ้าตรัสเลยวิมุตติเป็นกำลังกำลังใจกำลังกายแรงเต็มเนี่ยแหละ แรงเต็มแน่นอนละใจเราแรงเต็มๆนะมีอิทธิบาทมีความยินดีเต็มๆนี่พลังสูงสุดทั้งความสุขทั้งพลังสร้างสรรค์มันจะสูงสุด นะในเพราะว่าเรามุ่งหมายที่จะทำสิ่งที่ดีงาม แรงเต็ม นะทำแรงให้เต็ม แล้วก็ ด้านร่างกายนี่ก็แรงเต็มแรงเต็มจะเบาตัว แรงเต็มจะเบาตัว พอแรงเต็มปุ๊บก็จะเบาตัว นะ พอเบาตัวแล้วแรงเต็มเบาตัวเนี่ยเพราะว่าอะไรเพราะมีแรงที่จะแบกน้ำหนักตัวเองต้านแรงดึงดูดของโลกก็จะเบาตัว เราแรงเต็มเราเบาตัว นะเพราะฉะนั้นมันก็จะสบายเพราะว่าสภาพแรงเต็มเบาตัวนี่คือสภาพที่สมดุลร้อนเย็น มันจะมีกำลังมีความเบาตัวมันเป็นสภาพสมดุลร้อนเย็นที่จะสู้ร้อนได้มากสู้เย็นได้มาก ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็น ไม่ได้หมายความว่าเราไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็น เรารู้สึกร้อนรู้สึกหนาวรู้ได้นะรู้ร้อนรู้หนาวรู้สึกว่าอย่างนี้มันหนาวเย็นนะอย่างนี้มันร้อนนะเรารู้ได้ แต่ เราทนได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก มันสู้ได้สบายมันแกร่งมันมีกำลังเต็มมันจะสู้ได้โดยไม่ยากไม่ลำบาก นี่คือความ สมดุลสูงที่สุดสมดุลสมบูรณ์หรือแข็งแรงสูงที่สุด นะมันก็จะ ไม่ลำบาก นะไม่ลำบากเกิน นะ แต่คนที่ไม่เข้าใจในการปรับสมดุลร้อนเย็นนี่เขาจะเข้าใจว่า เวลาปรับนี่ต้องปรับไปแบบถ้าอากาศเย็นนะต้องเพิ่มร้อนเข้าไปแบบ ให้มันหายเย็นเลย <laughs> ให้มันหายหนาวหายเย็นเลย อันนี้ผิด เพราะยิ่งปรับไปปรับไปมันจะเป็นยังไงถ้าเพิ่มร้อนเข้าไปมากๆมันจะทั้งร้อนทั้งเย็น มันจะร้อนทรมานแล้วก็หนาวเย็น เหมือนไข้สูงแต่หนาวสั่น มันจะไปเจอสภาพนั้นเข้าเพราะอะไร ปรับให้ร้อนมากเกินเนี่ยมัน จะร้อนขึ้นไปส่วนร้อนก็จะร้อนเพราะเสีย ก็ผลิตความร้อนขึ้นมามาก แต่มันจะเกินพอดี พอเกินพอดีปุ๊บชีวิตต้องเสียพลังไปดันเอาร้อนนั่นออก มันเกินความสมดุลปุ๊บเสียพลังไปดันร้อนออก พอเสียพลังไปดันร้อนออกเกิดอะไรขึ้นหมดพลังทีนี้ไม่มีพลังสู้เย็นแล้ว ทีนี้หนาวเย็นเลยทีนี้ ร้อนก็ร้อนนะที่ผลิตพลังงานมา เย็นก็เย็นทีนี้ เพราะพลังงานมันเกินมันผลิตความร้อนมากเกินเกิดกรดเกิดความร้อนที่เป็นพิษมากเกิน ไม่มีเย็นกำจัดออกคราวนี้ ร้อนก็ร้อนเย็นก็เย็นเพราะไม่มีพลัง พอไม่มีพลังสู้เย็นจะยิ่งหนาวสั่นเข้าไปใหญ่เลยเหมือนคนเป็นไข้ ก็จะเป็นไข้หนาวสั่นเข้าไปหนักเข้าไปอีกเลยมันจะเป็นอย่างนั้น นี่เป็นสัจจะอย่างนั้น ทีนี้พอถึงหน้าร้อนเป็นไง เอาตรงนี้ก่อนเอาให้จบตรงนี้ก่อนแต่ถ้าคนที่เขาเพิ่มร้อนเข้าไปแล้วก็ลดเย็นลง เล็กน้อยจากที่ปกติอยู่ร้อนทำแบบไหนสบายเบากายมีกำลัง พอมาถึงหน้าหนาวเขาเพิ่ม ร้อนเข้าไปสัก 10% บวกลบ นะลดเย็นลงไปสัก 10% บวกลบ นิดหน่อยเล็กน้อยเท่านั้นเองนะโอ้แรงเต็มๆในจุดที่แรงเต็มๆจะเบาตัวแล้วจะรู้สึกสู้หนาวได้ดีจะสู้หนาวได้ สบายๆไม่ยากไม่ลำบากอย่างนี้เป็นต้นนะเราจะสู้หนาวได้ ส่วนเวลา ทีนี้พอไปถึงหน้าร้อนเป็นไง พอถึงหน้าร้อนเนี่ย ถ้าคนที่ปรับได้ถูกต้องก็จะเพิ่ม เย็นขึ้นไปประมาณ 10% บวกลบ นะแล้วก็ลดร้อนลงไป 10% บวกลบโอ้โหแรงจะเต็มจะเบาตัวแล้วก็สู้ร้อนได้ดีรู้ว่าร้อนแต่สู้ร้อนได้ดีสบาย เอาเท่าที่แรงเต็ม แต่คนที่ทำไม่เป็นเป็นไงคนที่ปรับไม่เป็นพอถึงหน้าร้อนใช้แต่เย็นอย่างเดียวไม่ใช้ร้อนเลยนะเย็นเพียวๆไม่มีร้อนปนเลย อันนี้ก็จะทั้งโอ้โหจะทั้งเย็นทั้งร้อน เย็นก็เย็นที่ใส่ไปแล้วมันก็จะร้อนเพราะว่าอะไรเย็นมันจะเย็นเกินมันจะไม่สบาย เย็นมากไปจนไม่สบายแล้วมันก็จะร้อน ร้อนเพราะอะไรเพราะเสียพลังไปดันเย็นออกที่มากเกินออกแล้วมันจะไม่มี พลังมันน้อยพอพลังน้อยจะสู้ร้อนลำบาก มันจะทั้งร้อนทั้งเย็น มันก็ทรมานอีกแบบหนึ่งอ่อนเพลียทั้งคู่ นะ ถ้าไม่ว่าฤดูร้อนฤดูหนาวถ้าเราปรับตัวไม่ดีพลังมันจะไม่เต็ม แต่เราปรับตัวดีพลังมันจะเต็มนะเพราะฉะนั้นต้องเอาพลังเต็มเป็นหลักแรงเต็ม นะจับหลักกันนี้ไว้แล้วก็สบายอาจารย์ไปอยู่เมืองร้อนเมืองหนาวมาอยู่ที่ร้อนที่หนาวมาหลายจุดทั้งในประเทศไทยทั้งอยู่ที่อเมริกา นะหรือว่าในต่างประเทศผ่านเกาหลีผ่านอะไรอะไรกาตาร์อะไรต่างๆแล้วผ่านหลายประเทศไป นะชีวิตผ่านมาหลายประเทศก็รู้ว่าโอ้เราจะปรับตัวยังไงทีแรกก็ทำไม่ถูกหรอกนะท่องมันก็เดาเอานะ อากาศเย็นนี่ต้องใช้ร้อนเยอะๆเลย <laughs> เดาเอาก็แย่เลยนะ เจอปัญหามาหมดแล้วล่ะไปเจออากาศร้อนก็เดาเอาอีก <laughs> แก้ไปก็แย่เลยนะ เราก็ค่อยๆปรับหาที่นี่ใช้สูตรพระพุทธเจ้า อาจารย์ก็ปรับร้อนเย็นตามสูตรพระพุทธเจ้าก็มีตัวชี้วัด ถ้าเราปรับได้ดีจะเป็นตัวชี้วัดในกักกจูปมาสูตร ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้จริงๆมีอยู่หลายสูตรที่ท่านตรัสเอาไว้ว่า จะเกิดสภาพเจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อย เบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุข มันจะมีสภาพอย่างนั้นเกิดขึ้น <coughs> ถ้าเราปรับตัวได้ดีได้ถูกต้องเนี่ย เจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยเบากายเบาใจ นะ จะมีเบากายเบาใจเป็นอยู่ผาสุข นะในกักกจูปมสูตรจริงๆมีอีกหลายสูตรด้วยนะให้ดูตรงนี้นะ ชักเย็นเย็นหัวมากันขอปรับด้วยคนหน่อยนะ14 องศาเย็นหัวหน่อย เหมือนอยู่เมืองหนาวหน่อยเนาะ เหมือนอยู่เมืองหนาวหน่อย แล้วก็ปรับไปถ้ามันไม่ค่อยสบายก็ปรับให้มันสบายตามสมควร นะก็มี นะเนี่ยเล่มที่12กกจูปมสูตรข้อที่200หน้า65เป็นตัวชี้วัดของการมีสุขภาพที่ดี ที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ก็จะ เจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยเบากายเบาใจมีกำลังเป็นอยู่ผาสุข ถ้าได้อันนี้แล้วก็สมบูรณ์เลยนะนี่คือ สุขภาพที่ดีที่สุดมีทั้งกายทั้งใจ ใจก็ต้องมี ความสบายใจยินดีสบายใจแล้วก็มีกำลังนะเบาใจมีกำลังใจก็ต้องผาสุก ใจก็ไม่เจ็บป่วยนะ ใจก็ต้องดีกายก็ต้องดีกายก็ต้องเจ็บป่วยน้อยลำบากกายน้อยนะ เบากายเบาใจนะมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขนะ มีเรี่ยวแรงกำลังเป็นอยู่ผาสุขนี่แหละดี อันนี้นะ นี่คือสภาพที่ดีที่สุด นะ หรือเจ็บปวดน้อยลำบากกายน้อยเราก็เรียกว่าสบายก็ได้ นะ สบายนี่มีอยู่หลายสูตรที่พระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ นะในอนายุสสูตร นะจุใน อนายุสสูตรในคิลานสูตรอุปถากสูตรนี่ท่านก็ตรัสเลยว่าถ้า ทำให้เกิดความสบายใจสบายกายขึ้นนี่จะทำให้แข็งแรงอายุยืนนะโรคภัยไข้เจ็บลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่จะทำให้แข็งแรงอายุยืนเพราะฉะนั้นรวมกันแล้วก็จะเรียกว่าสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุกนะ โดยตัวเด่นๆที่สุดเลยคือกำลัง นะพระพุทธเจ้าตรัสในจักรวรรดิสูตรว่าวิมุตติความหลุดพ้นจากทุกข์เป็นกำลัง เพราะฉะนั้นเราเอาตัวนั้นน่ะ เอาแรง แรงนี่เป็นประสิทธิภาพสูงสุดในการทนต่อสิ่งต่างๆ และในการทำกิจกรรมการงาน เพราะฉะนั้นจะทำให้เรารู้สึกสบายได้มากที่สุด เจ็บป่วยน้อยที่สุดลำบากกายน้อยที่สุดอยู่ที่เรามีกำลังมากที่สุด นะในกากจูปมสูตรพระพุทธเจ้าตรัสเลยวิมุตติเป็นกำลัง เพราะฉะนั้นต้องเอา ตัวนั้นแหละใน จักรวรรดิสูตรนะ เดี๋ยวพาไปดูจักรวรรดิสูตร จักรวรรดิสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงชีวิตนะที่ แต่ก่อนเนี่ยอายุ 80,000 ปี เสร็จแล้วก็อายุสั้นลงสั้นลงนะ อายุสั้นลงสั้นลงเพราะอะไรเพราะว่าผิดศีล ตอนช่วงที่คนมีศีลเนี่ยโหอายุยืนแข็งแรงอายุยืน แต่พอคนผิดศีลมากเข้ามากเข้าไปไง ก็อายุสั้นลงสั้นลงเหลือ10 ปีตายเสร็จแล้วคนก็ปฏิบัติศีลเพิ่มขึ้นก็ แข็งแรงอายุยืนกันขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้น นะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวิมุตตินะความหลุดพ้นจากทุกข์กันเดี๋ยวนะ พละกำลัง ในพระไตรปิฎกเล่มที่11ข้อที่50พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลาย ในเรื่องพละก็คือกำลัง พละกำลัง ของภิกษุมีอธิบายอย่างไร ดูกระภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ ทำให้แจ่มแจ้งซึ่งเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้นจากทุกข์ เจโตก็คือจิตจิตหลุดพ้นจากทุกข์และปัญญาวิมุตติก็มีปัญญารู้ว่าตัวเองหลุดพ้น คือตัวเองปฏิบัติศีลด้วยปัญญาอย่างตั้งมั่นจนสลายกิเลสได้หลุดพ้นจาก กิเลสจากทุกข์ได้ พอหลุดพ้นได้ก็ นะ มีญาณปัญญาเปรียบเทียบว่าตอนที่ ยังหลุดพ้นไม่ได้มันเป็นยังไง แล้วตอนที่หลุดพ้นได้แล้วมันเป็นยังไงก็เปรียบเทียบได้ นี่ก็เรียกว่าปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้ หากิเลสที่จะแตกตัวต่อไม่ได้แล้วหาอาสวะไม่ได้เพราะอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญาอันยิ่งด้วยตนเองในทิฏฐธรรมแปลว่าปัจจุบันเที่ยวเข้าถึงอยู่นะตัวเองกำจัดกิเลสได้ก็รู้ว่ากำจัดกิเลสได้ นะ ก็รู้ว่าโอ้โหผ่องใสไร้กังวลโอ้โหร่างกายแข็งแรงโรคลดลง นะเรื่องดีเพิ่มขึ้นเรื่องร้ายลดลงจะเห็นสภาพนั้น เปรียบเทียบกับตอนมีกิเลสโอ้โหใจเป็นทุกข์กายเจ็บป่วย นะความแข็งแรงลดลงโรคเพิ่มขึ้นนะเรื่องเลวร้ายนะเพิ่มขึ้นนะเรื่องดีลดลงอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะเห็น ว่ากำลังนี่คือ ทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ นะดูกระภิกษุทั้งหลายนี้แลเป็นอธิบายในเรื่องพละของภิกษุนะเรื่องกำลังของภิกษุแต่ก็ว่างี้นี่แหละต้องได้วิมุตติหลุดพ้นจากทุกข์จึงจะ เป็นกำลังสูงสุดเป็นกำลังใจสูงสุดกำลังกายก็สูงสุดเช่นเดียวกัน กำลังที่สร้างสิ่งดีงามก็สูงสุด ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราไม่เล็งเห็นแม้กำลังสักอย่างหนึ่งอื่นอันข่มได้แสนยากไม่ใช่ธรรมดานะแสนยากเหมือนกำลังของ มารนี่เลยนะกิเลสมารนี่ ข่มได้ยากที่สุด ข่มได้ยากที่สุดสลายได้ยากที่สุดเลยนะ กำลังของมารนี่เก่งที่สุดในโลก เราจะข่มเขาจะสลายเขาจะรู้แจ้งเขานี่ยากที่สุดเลยเขาจะมีพลังหลอกลวงที่เก่งที่สุด พลังหลอกลวงพลังข่มเหงที่เก่งที่สุด น่า นี่แหละเป็นสัจจะอย่างเงี้ยเพราะนั้นผู้ใดที่กำจัดกิเลสมารได้นี่เก่งที่สุดในโลกเลย น่าดูกระภิกษุทั้งหลายบุญนี้บุญคือการชำระกิเลสจะเจริญขึ้นได้อย่างนี้เพราะเหตุถือมั่นกุศลธรรมทั้งหลายนะต้อง ปฏิบัติกุศลธรรมทั้งหลายนี่ให้มันถูกตรง <coughs> นะ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสพุทธพจน์นี้แล้วนะภิกษุเหล่านั้นยินดีชื่นชม ภาษิตของพระผู้มีพระภาคดังนี้แล จบจักรวรรดิสูตรที่3ยาวนะจริงๆจักรวรรดิสูตรเนี่ยอาจารย์เอาตอนท้ายมาให้ดูเลยนะว่ากำลังนี่ก็คือการหลุดพ้นจากทุกข์นะ หลุดพ้นจากทุกข์นี่เป็นกำลังสูงสุด ด้านจิตใจก็เป็นเช่นนั้นด้านร่างกายก็เป็นเช่นนั้นนะ ด้านร่างกายก็กำลังสูงสุดก็ต้องหลุดพ้นจากทุกข์ได้ จึงจะมีกำลังสูงสุด นะ โอเค เอาละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ มาดูกันต่อ มาดู ดูข่าวคราวกันเนาะมาดูข่าวคราวกันแล้วเราค่อยไปเรื่องกสิกรรมกันว่า กสิกรรมไร้สารพิษนี่จะเป็นทางรอดในยุคนี้อย่างไรนะพระพุทธเจ้าตรัสอาหารเป็นหนึ่งในโลกนะกสิกรรมไร้สารพิษก็จะทำให้ ชีวิตผาสุก นะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้อาชีพที่สำคัญสำคัญ หนึ่งในอาชีพที่สำคัญที่จะทำให้ชีวิตผาสุกคือกสิกรรมท่านก็ตรัสไว้